จริงๆข้าวมันไก่นี่ทำไม่ยากหรอก นะครับ ต้มไก่ถ้าเราจะหุงเองนะ ถ้าจะหุงเอง <coughs> เอาซื้อไก่ส่วนที่เป็นมันไก่เดี๋ยวนี้ก็มีขายเป็นชิ้นๆนี่ตูดไก่อะไรพวกนี้ซื้อมาก่อน แล้วแล่ๆเอามันๆแท้ๆเจียวนิดๆเจียวพอได้น้ำมันไก่ ขึ้นมาพักไว้ให้เย็น นะครับ กระเทียม ปอกเปลือกซะหน่อย ปอกเปลือกกระเทียมสัก2หัวก็ได้3หัวก็ได้แล้วแต่ชอบมากอย่างผมก็สัก3หัวก็ได้ นะ ข้าวสาร เอาข้าวเก่าที่เป็นเม็ดคือถ้าข้าวใหม่มันจะแฉะปกติผมเป็นคนชอบกินข้าวใหม่ที่ แฉะ ไม่ใช่แฉะคือข้าวใหม่ที่เม็ดบานแล้วหอมๆแต่ว่าเอาถ้าจะหุงข้าวมันไก่ก็ต้องเอาข้าวเก่าเม็ดใหญ่ๆนะ ซาว พอซาวเสร็จ เอามันไก่เนี่ยนะครับเคล้ากับข้าวก่อนเคล้าให้ดีเลยนะ แล้วถ้าสูตรผมก็จะเอา ขมิ้นผงนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นย้ำว่านิดเดียวใส่ลงไปนั่นแล้วเคล้าเคล้าเคล้า กับมัน แล้วก็ เอาเข้าตู้เย็นไว้ เข้าตู้เย็นเย็นๆเลยนะ สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงได้ก็ดี นะครับ จากนั้นมาพอออกจากตู้เย็นได้ก็เทน้ำใส่ลงไป นะครับ กระเทียมบุบเบาๆอย่าให้แหลกนะบุบเบาๆเคล้าลงไปในข้าวที่จะหุงด้วย แล้วถ้า จะให้ดีนะครับแล้วถ้าจะให้ดี เอาพวกคอไก่ถ้าสูตรผมนะ เอาคอไก่ เอาขาไก่ นะครับ ใส่ลงไปในหม้อด้วย เติมน้ำ นะครับแล้วก็หุงเลย ข้าวที่ได้เนี่ยจะเม็ดบานสวย หอมขมิ้นนิดๆนะครับ มีมันไก่หอมมันไก่กับขมิ้นจะแค่กลิ่นจะคล้ายๆข้าวหมกนิดๆแต่จะไม่อลังชางเพราะเราใส่ขมิ้นนิดเดียว แล้วก็ขาไก่คอไก่ที่หมกลงไปมันก็จะสุกเปื่อยพอดี นะ ส่วนไก่ นะครับไก่นะ ถ้าเราอยากทำกินเองนะ ไปซื้อเอาส่วนที่ชอบเอาปีกบนจะเอาน่องอะไรก็ได้น่องเล็กอะไรก็ได้ นะครับ แล้วถ้ามีซึ้งมีลังถึงนึ่ง ไม่ต้องไปต้มหรอกต้มเดี๋ยวหนังปริแตกนึ่ง ถ้าทำกินเองนะทำกินกับ ลูก ทำกินกับเมียที่บ้านนะ นึ่งเลย นะ หรือถ้าไม่งั้นก็ต้มก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรซื้อมาเถอะก่อนนึ่งหรือก่อนต้มนี่นะ เอาเกลือเม็ดเคล้าๆก่อนอย่าไปเอาเกลือป่นเอาเกลือเม็ดเคล้าๆนิดนึง ขยำขยำเอาน้ำล้างเกลือออกให้หมดนะ แล้วก็ต้ม นะครับ ต้ม พอน้ำเดือดก็ ลาไฟนิดนึงให้ไฟลุมๆลุมๆค่อยๆช้อนฟองทิ้งช้อนฟองทิ้งแล้วก็ ค่อยๆช้อนไก่ขึ้นมา ผึ่งให้แห้ง ผึ่งให้แห้ง ไอ้น้ำนั้นก็เก็บทำน้ำสต๊อกได้ นะถ้าทำแบบนี้นะ ถ้าจะต้มนะตีนไก่คอไก่มาต้มตอนนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่กับข้าวหุงก็ได้ แต่ถ้านึ่งเนี่ยก็ต้องเอาตีนไก่คอไก่ไปใส่ตอนนั้นแหละ ผมเป็นคนชอบคอไก่ไง ถ้านึ่งก็เหมือนกันพอล้างเกลือออกหมดเรียบร้อยก็เอาใส่จานชามพูนๆนึ่ง ยกลงมา เอามีด และ เลาะ กรีด เนื้อออก แล้วก็หั่นชิ้นอย่าให้ใหญ่มากชิ้นพอคำอย่าเล็กมากข้าวมันไก่ชิ้นเล็กมากก็ไม่อร่อย ถ้าร้านขายเนี่ยเขาจะเอาปังตอตบเป้งให้เนื้อบางเราอย่าไปทำ เนื้อมันไม่เคี้ยวแล้วมันไม่เต็มปากเต็มคำ หั่นหั่นหั่นวางให้ดีข้าวมันไก่มันต้องกินหนังบางคนไม่กินหนังนี่แหมมัน หมดอร่อย นะครับหมดอร่อย เพราะฉะนั้นก็ วาง น้ำจิ้มถ้ามีเด็กง่ายๆเต้าเจี้ยว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำลงไปสักหน่อยหนึ่ง เต้าเจี้ยว2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วหวาน1ช้อนชา ลองให้เด็กชิมดูว่าเค็มกับหวานกลมกล่อมกันไหม นะครับ กลมกล่อมกันไหม ถ้ากลมกล่อมก็ถือว่าใช้ได้เอาที่ชอบ นะครับ ถ้าของผู้ใหญ่ เต้าเจี้ยว นะ น้ำตาลทรายละลายน้ำร้อนนิดนึงใส่ลงไปมะนาวบีบนิดหน่อยอย่าบีบให้เปรี้ยวนะบีบนิดหน่อย นะครับบีบนิดหน่อย พริกขี้หนูซอย กระเทียมปอกเปลือกซอยซอยซอย เคล้าให้ดีกับเต้าเจี้ยวอันนั้น เท่านั้นแหละ แหลม ทำเต้าเจี้ยวข้าวมันไก่ต้องทำเยอะๆทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ต้องทำเยอะๆส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดผมไม่ค่อยอยากให้ใครทำคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยกลิ่นฉุนของกระเทียมนะ กลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูมันทำลายความหอมของหนังไก่ ไก่เนี่ยมันอร่อยตรงหนังกรุบแล้วก็มีกลิ่นมันไก่หอมๆไงซีฟู้ดมันร้อนแรงเกินไปมันทำให้ มันทำให้ความหวานหอมของเนื้อไก่ก็เสีย ความอร่อยของข้าวก็เสียแล้วกลิ่นมันไก่ก็เสียเพราะฉะนั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย โดยส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบที่จะกินกับข้าวมันไก่ว่างั้นเถอะแต่มีก็ได้ผมก็กินได้นะ นี่ก็เป็น ข้าวมันไก่ ไปกินที่มะละกามแล้วกินอย่างที่บอก มันไม่สะใจ ไม่สะใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำกินเองถ้าไม่ทำกินเองพรุ่งนี้สงสัยต้องไปที่มงคลวัฒนา ที่สะพานควายไม่งั้นก็ต้องไปมิดไนท์ไก่ตอน ที่วิภาวดีตรงดอนเมืองต้องกินให้ได้หน่อย ต้องสั่งไก่ไทย แหมหนังกรุบๆแหมพูดแล้วก็โกรธหาร้านไก่เบตงไม่ได้ทำไมสถานการณ์ชายแดนภาคใต้เนี่ยมันทำให้ผม อดอยากไก่เบตงไปด้วยก็ไม่รู้ คือไก่ไทยเนี่ยอย่าไปเอาไก่ไทยแบบซื้อสำเร็จนะที่เขาแช่ไว้ตามห้างสมัยใหม่อ่ะ มันเป็นไก่ไทยฟาร์มมันไม่เหมือนไก่ไทยชาวบ้านเลี้ยงพูดจริงๆนะครับไม่เหมือนไก่ไทยชาวบ้านเลี้ยงนะ อ่ะผมขออนุญาตพัก คิดถึงข้าวมันไก่สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันในช่วงถามมาจัดให้เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ทั้งหลายแล้วกันครู่เดียวครับ
ช่วง ถามมาจัดให้สนับสนุนโดย ยางดันลอปตำนานแห่งนวัตกรรม
เรื่องข้าวมันไก่คือพอกินแล้วก็นึกถึงอย่างนี้แหละนะ ผมว่าข้าวมันไก่นี่แม้ว่าจะใครเขาว่าต้นกำเนิดเป็นไหหลำทำไปทำมาไหหลำมากินข้าวมันไก่พร้อมน้ำจิ้มแบบไทยๆก็คง ลืมไหหลำแต่ผมเคยกินบนเครื่องบินสายการบินไหหนานแอร์ไลน์ก็คือไหหลำแอร์ไลน์ว่างั้นเถอะเขาเสิร์ฟข้าวมันไก่แบบนี้นะ อร่อยนะอร่อยเหมือนกันก็ใช้ได้ใกล้เคียงของไทย แม่งก็ต้องไปกินที่สิงคโปร์ข้าวมันไก่ 026645374 และ 026645375 เชิญนะครับ สอบถามมาได้เรื่องข้าวมันไก่ <laughs> เรื่องรถนะครับถามมานะครับมาพูดมาคุยกัน นะ 026645374 และ 026645375 ครับ แย่เลยไป 5-6 วัน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ผมก็หิวข้าวมันไก่พอดี
<laughs>
<laughs> กำลังจะไปฮะข้าวมันไก่เบตง
แล้วครับ
ฮะ มีอยู่ร้านหนึ่งนะฮะอยู่แถวพระรามเก้าอะฮะถนนพระรามเก้านี่ผมกำลังจะไปซื้ออยู่เนี่ย
อยู่ตรงไหนครับ
ถ้าไปทางพรีเมียร์ไปหมู่บ้านเสรีอะฮะพรีเมียร์พระรามเก้าอาจารย์รู้จักใช่ไหมฮะ
ครับ ครับรู้จักครับ
วิ่งตรงไปที่จะไปออกศรีนครินทร์นะฮะแต่ยังไม่ถึงเลยปั๊มเอสโซ่ไปหน่อย จะมีตึกแถวอยู่เรื่อยๆเขียนข้าวมันไก่เบตงนะฮะ
เป็นตึกแถวเลยเหรอฮะ
เป็นตึกแถวฮะ
อ๋อ
นี่ผมกำลังจะไปซื้อข้าวไปทานข้าวเย็นอยู่เนี่ยฮะ
แม่
จะถามว่าเบตงแท้หรือเปล่าจะถามให้ ที่นี่น้ำจิ้มเขาก็แปลกนะฮะน้ำจิ้มเขาจะมีอะไรเล็กๆซอยๆเหมือนนั่นแหละเหมือนที่ไม่เคยเห็นเหมือนไหหลำทั่วไป
เดี๋ยวนี้เวลาไปทานข้าวมันไก่ผมเบื่อไอ้ขิงซอยคือบางร้านเนี่ยสักแต่ว่าขอให้มีขิงมันบางทีขิงแก่เป็นเสี้ยนเลยไม่อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่เชิงขิงผมน้ำจิ้มเขาแปลกๆดีอ่ะ
อ๋อครับ
แปลกดีแล้วก็มีก็จะมีซาลาเปามีขนมจีบขนมจีบก็โอ้โหหมูเยอะมาก
ครับผม
ซาลาเปาก็มีซาลาเปาหมูย่างฮะซาลาเปาไส้หมูย่าง
ครับ
ก็ของทางใต้เลยล่ะ
อ๋อ
เนี่ยผมกำลังจะไปเดี๋ยวจะทานเผื่ออาจารย์ด้วย
ครับขอให้ทานให้อร่อยครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ผม ครับขอบคุณครับ เอาละรู้ที่ละพระรามเก้าเดี๋ยว ต้องไปลองต้องไปลอง <laughs> ต้องไปลองซะหน่อยนะครับ ชอบข้าวมันไก่นานๆทีก็ โหยหาคิดถึงมัน อย่างนี้แหละ คนชอบกินแบบผม ก็ นึกถึงนู่นนึกถึงนี่บางทีบางช่วงก็บ้าข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงเดี๋ยวนี้ก็กินร้านธานีตรงปากซอยราชครูเนี่ย ก็อร่อยดีข้าวหมูแดงนี่กินวันไหนต้องไม่ไปคุยกับคนอื่นคือมันต้องมีต้นหอมไงต้นหอมแช่ในน้ำส้มสายชูอ่ะ แหมกัดกรวมกลมกลม คุณเอ้ยกลิ่นปากคุยกับใครแทบไม่ได้ทั้งวันนะ 026645374 และ 026645375 ครับ เชิญนะครับ ถามมาจัดให้ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับผม
ครับผมอยากถามรถ New Vios นะฮะ2008ผมวิ่งน้อยมากเลย3 ปีวิ่งได้12,000ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไหมครับ
ปี 2008 3 ปีควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ
ฮะนี่จะครบรอบ3 ปีพฤษภาเนี่ยฮะเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใช่ไหมฮะ
ควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ
ครับแล้วต้องเปลี่ยนอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็ จริงๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ถ้าใช้น้อยพวกน้ำมันเบรกอะไรก็คงจะไม่น่าจะมีปัญหาแต่น้ำมันเกียร์ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
ครับที่เกียร์ออโต้ฮะใช่ฮะเกียร์ออโต้ฮะ
ออโต้ก็ควรเปลี่ยนครับ
เพราะวิ่งวันแค่20 กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะ
ถ้าวิ่งวันหนึ่งน้อยๆ 20-30 กิโลระวังเรื่องของวาล์วน้ำนะครับอาจจะเป็นสนิมอาจจะล็อกได้
ครับผม ครับผมโอเคงั้นให้เขาเช็คดูใช่ไหมฮะแต่ไม่ต้องเปลี่ยนแต่มันเครื่องผมปีหนึ่งเปลี่ยนทีมก็แค่ประมาณ1,000
ครับ
โลนะมันวิปีวิ่งทั้งปี
อ๋อครับ
ครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับโอเคครับงั้นขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ขออภัยหายใจฟึดฟึดฟัดฟัดไปเจออากาศที่ประเทศมาเลเซียเป็นอากาศแบบมาเลมาเลนะครับก็คือ ร้อนจัดกับฝนเท่านั้นเอง2ฤดูกาล 026645374 และ 026645375 ครับ เชิญเลยนะครับ 026645374 และ 026645375 ถามมาจัดให้ครับ ก็ เป็นช่วงเวลายามเย็นนะครับท่านเดินทางครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับผม
จะถามอาจารย์ว่าผมขับไอ้เบนซ์190 e เครื่อง1,800นะครับ แล้วทีนี้ไอ้เกจวัดน้ำมันนะฮะมันกระดิกกระดิก แล้วทีนี้ผมก็ไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตรงถังน้ำมันมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังวัดไม่เที่ยงอยู่ ไม่ทราบว่ามันจะมีปัญหาเลย
เบนซ์ 190e เครื่อง 1,800 เกวัดน้ำมันเสียใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
เสียนี่แบบไม่ขึ้นเลยหรือยังไงฮะ
มันชอบตีสุดตีสุดแล้วตีตีสุดเหมือนว่าเราเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยฮะ
ก็มีถ้างั้นก็มีเสียได้อยู่2อย่างคือ1ลูกลอยในถังเสีย2ตัวสวิตช์หน้าคอนแทค ที่รับสัญญาณจากลูกลอยเสียซึ่ง การซ่อมก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวยกถังมาเปลี่ยน
ใช่แต่ที่ว่าผมเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วไอ้ตัวเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยตรงถังน้ำมันเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันยังเป็นอยู่อีกซึ่ง มันยังไม่ได้วัดได้100%
ถ้ายังเป็นอยู่อีกก็น่าจะเป็นที่ลูกลอยมั้งครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
ในลูกลอยเหรอฮะ
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับ
อ๋อผมเลยเข้าใจว่าไอ้เซ็นเซอร์ตรงวัดระดับน้ำมันมันมีอยู่แค่นั้นเองมันจะไม่มีอย่างอื่นแล้ว
ผมเข้าใจว่าเป็นตัวรับสัญญาณในถังก็คือที่เราเรียกกันว่าลูกลอยลูกลอยนั่นแหละครับ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าตัวเซ็นเซอร์นี้นอกจากเซ็นเซอร์ที่มันเป็นกระบอกออกมามันยังมีลูกลอยต่างหากมันแยกต่างหากกันใช่หรือเปล่าฮะอาจารย์
ใช่ครับคือมันมีตัวหนึ่งเป็นตัววัดระดับแล้วก็ส่งสัญญาณมาเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่เราเรียกเซ็นเซอร์เพราะไอ้ตัววัดระดับนั้นเราจะเรียกกันว่าลูกลอยครับ
อ๋อแต่มัน เราเปลี่ยนมันมาทั้งเซตของมันเลย
ครับโดยปกติก็จะมาทั้งเซตของมันครับ
เออ แต่ขนาดผมเปลี่ยนของใหม่แล้วมันก็ยังไม่ได้หาย100%ก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องไปดู
อันนี้ไม่ทราบแล้วล่ะไม่ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่หายก็ต้องมาดูที่ตัวเกซึ่งมีโอกาสเสียเหมือนกันแต่น้อยมาก
น้อยมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเกที่หน้าปัดเนี่ยมีโอกาสเสียเหมือนกันแต่น้อยมากคือบางทีมันอาจจะช็อต ทำให้มันรวน
อืมมันจะวัดเที่ยงตอนที่เรา หมุนว่าเราจอดข้ามคืนไปแล้วเรามาสตาร์ททิ้ง จะหมุนจะบิดกุญแจเงี้ยมันก็วัดไป
ครับดังนั้น คือถ้าเป็นที่หน้าปัดเนี่ยผมไม่แนะนำมันต้องรื้อยุ่งยาก
ใช่เขาบอกต้องเปลี่ยนต้องยกเซตเลย <laughs> ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะเกจริงหรือเปล่า
ใช่ครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็สู้ต่อสายพ่วงมาแล้วก็ตั้งเกต่างหากไปซื้อเกตามร้านมาตั้งง่ายกว่า
ฮะ อ๋อ ลองเอาแยกเฉพาะแล้วมาเปรียบเทียบดูอะไร